สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รายได้วัดหลวงพ่อโตหดลูกจ้างโอด บางวันตกปลาวัดประทังชีวิต จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสรพงษ์ชาตรีอายุ 71 ปี ดารานักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนานของไทยไม่สบาย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงรักษาตัวทำเอาแฟนๆหลายคนรวมไปถึงเพื่อนร่วมงาน ต่างตกใจและเป็นห่วงเพราะไม่ทราบข่าวกันมาก่อน หลังเจ้าตัวนั้นไม่ยอมบอกใครเพราะไม่อยากให้เป็นห่วงนั้นล่าสุดสำนักข่าวดังอย่าง Daily News ออนไลน์รายงานว่าสรพงษ์ชาตรีซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี หรือวัดหลวงพ่อโตตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 104 ถึง 105 พื้นที่บ้านโนนกลุ่มตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา หลังจากป่วยลงก็ไม่สามารถเดินทางมาดูแลสถานที่ดังกล่าวได้ เป็นเหตุให้บรรดาพนักงานที่ทำหน้าที่ต่างๆในวัดหลวงพ่อโตได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากไม่ได้รับเงินเดือนและค่าตอบแทนนานหลายวัน ทั้งนี้พบว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อโต มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะรูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และเดินเที่ยวชมสวนอุทยานรอบๆวิหารค่อนข้างบางตา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวมากราบหลวงพ่อโตวันละนับพันคน นอกจากนี้ยังพบว่าอาคารเกือบทั้งหมดอาทิหอแก้ว ซึ่งเป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ให้ประชาชนกราบไหว้ได้ปิดบริการ แม้แต่ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่เคยให้บริการกินฟรีก็ปิดเหลือเพียงวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ที่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าสักการะบูชา ด้านเจ้าหน้าที่แผนกบริการนักท่องเที่ยวประจำเผยว่าตั้งแต่โควิดระบาดนักท่องเที่ยวก็น้อยลง จนบางวันแทบไม่มีเลย พนักงานเดิมมี 200 กว่าคน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 30 คนเท่านั้น เมื่อนักท่องเที่ยวมีน้อยงานก็น้อยลง ผู้บริหารก็เลยเลิกจ้าง บางคนเคยรับเงินเป็นเดือนก็เปลี่ยนเป็นจ่ายรายวันวันละ 300 บาท และบางเดือนหากคุณสรพงษ์หรือคุณดวงเดือนไม่มาเงินก็ไม่ได้ ขณะที่พนักงานลูกจ้างกล่าวว่าช่วงที่ไม่มีเงินซื้ออาหารกิน บางวันต้องถือคันเบ็ดไปยืนตกปลาในบ่อหลังวัด เพื่อนำไปทำอาหารแบ่งกันกิน ไม่งั้นก็ไม่รู้จะกินอะไรเพราะไม่มีเงินซื้อท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ